สองคนสุดท้ายเท่านั้นครับและนั่นหมายความว่าหนึ่งในนี้จะเป็นผู้ที่ได้ครอบครองตำแหน่งมิสทิฟฟานี2020ในค่ำคืนวันนี้นะครับชื่อที่ผมประกาศจะเป็นชื่อของมิสทิฟฟานีประจำปีนี้นะครับและมิสทิฟฟานี2020 the next level ได้แก่ผู้เข้าประกวดหมายเลข กใหมายเลขหมายเลขสิบค่ะขวัญระดารุ่งรอดอัาค่ะและนั่นหมายความว่าหมายเลขสิบคุณอภัสรามื่นน้อยนะครับก็ได้เป็นผู้ครอบครองนะครับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งไปครับ Miss t ฟ f f a n y 2 0ี0ทจะได้รับมงกุฎเพชรจาก g o ได d ม a นท์เดอะไดม้นท์พี่ข๊อ รถยนต์ New MG ZS 1.5 D Plus พร้อมประกันภัยชั้นหนึ่งจากประตูน้ำโพลีคลินิกโดยนายแพทย์เทพเวชวิสิทธิ์ค่ะรางวัลเงินสด250,000บาทสายสพายพร้อมถ้วยรางวัลครับ และบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนสนับสนุนรกนรมธรรม์ประกันชีวิตและสุขภาพทุนประกัน3ล้านบาทนะฮะกิฟต์แววแช่ดูแลผิวสุดพิเศษจากโรงพยาบาลผิวหนังอโศกโรงพยาบาลเฉพาะทางโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางกิฟต์เซจจากเครื่องสำอางมิสชินกิฟต์เซจจากผลิตภัณฑ์เสริมอาหารออมาโดห้องพักประจำตำแหน่งจากวูดแลนด์สโฮเทลแอนด์รีสอร์ทพัทยาเป็นเวลา1ปีเต็มนะครับและช่อดอกไม้จากโฟร d ดีไซน์ฟลอริสครับ และแน่นอนนะฮะสำหรับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับคุณอภัสรามื่นน้อยนะครับก็ได้รับของรางวัลกันไปนะครับมากมายเช่นกันครับใช่ค่ะรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะจะได้รับสายสะพช่วยรางวัลและรางวัลเงินสด1 2 0 0 0 0่บาทกิฟต์เชอร์จากประตูน้ำโพลีคลินิกคลินิกเสริมความงามโดยนายแพทย์เทพเวศวิสิตค่ะกับประษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมาชนครับสนับสนุนกรมธานประกันชีวิตและ สุขภาพทุนประกัน2ล้านบาทครับก <Give S 2> ิฟต <our S 2> ์ฟอชเชอร์ดูแลผิวสุดพิเศษจากโรงพยาบาลผิวหนังอโศกโรงพยาบาลเฉพาะทางโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางกิฟต์เซตจากเครื่องสำอางมิสทีนและกิฟต์เซตจากผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอมาโดคะ่ะและขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งนะครับต้อนรับมิสทิฟฟานี่2020 First Walker ยินดีด้วยนะครับกับคุณร็อกขวัญระดารุ่งโรดอัมพา The Next Level ครับฝันของเธอที่เป็นจริงในค่ำคืนวันนี้ครับกับการครอบครองมองกุฎอันทรงเกียรติบนเวที Miss Tiffany ในปีนี้ครับ เสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งนะครับให้กับสาวงามทุกคนบนเวทีนะครับเธอคือสุดยอดนะฮะและนี่คือภาพแห่งความประทับใจของผู้ครองมองกุฎมิสทิฟฟานี่2020และเพื่อนที่เข้าร่วมประกวดทั้งหมดครับ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านเป็นอย่างมากเลยนะคะที่ติดตามชมการถ่ายทอดการประกวด Miss Tiffany 2020 The Next Level ในค่ำคืนนี้ผ่านทางช่องทางช่อง3 HD กด33นะคะขอบคุณดอกไม้ตกแต่งในงานที่สวยงามอลังการจาก Flow Design f l o r i s ค่ะ